หัวข้อที่ เจ็ดจุดสอง คือการแจกแจงแบบปกติ ซึ่งเราจะทบทวนถึงฟังก์ชันการแจกแจงความน่าจะเป็นก่อนนะจ๊ะ ฟังก์ชันของการแจกแจงความน่าจะเป็นคราวที่แล้วอ่ะเราพูดถึงว่านะฟังก์ชันเนี่ยฟังก์ชันเนี่ยมันจะมีค่า x ประกอบไปด้วยค่า x หลาย ๆ ค่า x หนึ่ง x สอง x สามนะมีอยู่หลายค่า ซึ่งค่า x เนี่ยเมื่อมีอยู่หลายค่าเอา x หนึ่ง x สอง x สามหรือ x ทั้งหมดมารวมกัน มันจะมีพื้นที่เท่ากับหนึ่งนะแล้วเราก็เลยเรียกพื้นที่เท่ากับหนึ่งตรงนั้นว่าพื้นที่ของความนะของความน่าจะเป็นในการนะยอมรับนะในการคิดว่าเราจะยอมรับหรือปฏิเสธนะพื้นที่เท่ากับหนึ่งนะซึ่งค่าที่เรายอมรับในตรงจุดนี้ก็คือค่ามันเข้าใกล้ค่าพารามิเตอร์นะซึ่งเราก็บอกว่าค่าที่มันเข้าใกล้ค่าพารามิเตอร์เนี่ยมันก็จะกินพื้นที่ถึง เก้าสิบห้า ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะซึ่งต่อไปเนี่ยเราก็จะหาพื้นที่ตรงนี้แหละ เราก็จะแปลงมันออกมาว่า ถ้าเผื่อว่ามันได้นะพื้นที่ออกมาแล้วเนี่ยเมื่อเราเทียบกับประชากรแล้วเนี่ยมันจะได้ประชากรจำนวนสักกี่คนนะคราวที่แล้วเราก็พูดถึงพื้นที่ภายใต้โค้งปกติตัวนี้นะคะ มันจะประกอบไปด้วย x หนึ่ง x สอง x สาม x สี่ x ห้า x ทั้งหมดเลยหลาย ๆ ตัวเมื่อรวมกันเข้าก็จะเป็นฟังก์ชันของ x นะแกน x เนี่ยนะเมื่อเรารวมแล้วเนี่ยมันเป็นฟังก์ชันของ x และมันมีค่าเท่ากับหนึ่งนะเราก็จะเรียกเส้นโค้งตรงนี้ว่า โค้งของการแจกแจงความน่าจะเป็นนะโค้งของการแจกแจงความน่าจะเป็น ซึ่งลักษณะโค้งเนี่ยก็คือเราบอกว่าใกล้เคียงนะกับค่าของประชากรหรือค่าพารามิเตอร์นะซึ่งช่วงที่เราใช้ในการวัดเนี่ยนะคะที่แล้วก็เราก็บอกว่า x เนี่ยมักจะอยู่ค่าค่ากลางนะคะถ้าเป็นค่าเฉลี่ยของ x หรือค่ามิวนะที่เราพูดถึงเพราะฉะนั้นฟังก์ชันของการแจกแจงความน่าจะเป็นเนี่ยนะเราก็จะมีรูปแบบนะในเรื่องของการนะคำนวณนะซึ่งการคำนวณเนี่ยก็จะมีเรื่องของการใช้สูตรนะค่า x อยู่ระหว่างเนี่ยค่า x นะฟังก์ชันของค่า x จะอยู่นะตั้งแต่เนี่ยเท่ากับ infinity ไปทางด้านซ้ายให้ค่าเป็นลบ มาทางด้านขวาให้ค่าเป็นบวกนะคะอันนี้คือพื้นที่ที่คำนวณได้ของค่าฟังก์ชันของโค้งปกติที่จะเป็นไปได้นะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยค่ามิวกับค่าซิกมา และซึ่งการแจกแจงของตัวแปรสุ่มในครั้งนี้จะเป็นตัวแปรสุ่มชนิดต่อเนื่องนะซึ่งนักศึกษาต้องย้อนกลับไปดูในบทที่ หก อีกรอบหนึ่งนะว่าตัวแปรสุ่มชนิดต่อเนื่องเนี่ยนะ probability density function เนี่ยมันมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างนะคะเมื่อมันเข้าสู่การแจกแจงแบบปกติแล้ว เราจะใช้ค่านั้นอยู่ระหว่างค่ามิวแล้วก็ค่าซิกมาเราจะใช้ภายใต้โค้งปกตินั้นมันจะบอกค่ามิวคือค่าเฉลี่ย แล้วก็ส่วนการกระจายของตัวแปรเนี่ยว่ามันกระจายไปอยู่รอบๆ ค่ามิวมากน้อยเท่าไหร่นั้น เราเรียกว่าค่าซิกมา เพราะฉะนั้นถ้าเราทราบค่ามิวและค่าซิกมาเราก็จะสามารถนำมาเขียนเป็นรูปโค้งปกติได้ และเมื่อกำหนดค่าต่างๆที่เป็นไปได้ของตัวแปร x ตัวแปรสุ่ม x เราก็จะได้ค่าฟังก์ชันของ x เพราะฉะนั้นฟังก์ชันของ x เนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันมากน้อยเท่าไหร่นั้น มันจึงขึ้นอยู่กับค่ามิวแล้วก็ค่าซิกมาของข้อมูล เราก็เลยวัดได้ออกมาว่ามันอาจจะมีโอกาสนะคะที่ค่ามิวและค่าซิกมาจะเปลี่ยนแปลงไปได้หลายรูปแบบนะอย่างเช่นนะคะ อันเนี้ยนะค่ามิวค่ามิวหนึ่งไม่เท่ากับมิวสองหรืออาจจะไม่เท่ากับมิวสามนะและแต่ค่าซิกมาของมันเท่ากันนะเรามาดูว่าถ้าค่าซิกมาก็คือค่าที่มันกระจายตัวออกไปรอบๆข้อมูลตรงเนี้ยนะรอบๆข้อมูลตรงเนี้ยมันมีค่าเท่ากัน คือการกระจายตรงนี้ออกมาข้อมูล แต่ค่ามิวเนี่ยค่ามิวอยู่ตรงเนี้ยก็คือค่ามิวก็คือค่าที่มันเป็นค่าเฉลี่ยเนี่ยมันไม่เท่ากันนะคะอาจจะค่ามิวเราดูที่ส่วนสูงของข้อมูลนะนี่ก็คือภาพมันไม่แตกต่างในเรื่องของส่วนสูงมากนะจึงแล้วค่าเฉลี่ยของข้อมูลเนี่ยเราจะดูที่ที่ค่าส่วนสูงของข้อมูล แล้วก็การกระจายของข้อมูลที่มันกระจายฐานไปกว้างหรือแคบนะคะแคบตรงนี้เราจะวัดด้วยนะค่ามิวเนี่ยค่าซิกมาเนี่ยเราจะวัดนะว่ามันห่างไปจากจุดศูนย์กลางเนี่ยมากน้อยเท่าไหร่นะนี่มองดูภาพแล้วมันก็เท่ากัน แต่ค่าเฉลี่ยก็คือฐานเนี่ยมันแตกต่างกัน กรณีที่สอง เราอาจจะกำหนดให้ค่ามิวหนึ่งเท่ากับมิวสองเท่ากับมิวสามแต่ค่าซิกมาอาจไม่เท่ากันก็ได้นะค่าซิกมาหนึ่งไม่เท่ากับซิกมาสองไม่เท่ากับซิกมาสามก็ได้นะค่าของตัวแปรนะลักษณะของข้อมูลถ้ามันมีค่าเฉลี่ยเท่ากันนะคะค่าเฉลี่ยเท่ากันเนี่ยก็คือค่าตรงกลางของข้อมูลเนี่ยฐานตรงนี้มันจะทับกันสนิทเลย แต่ความโด่งของมันเนี่ยที่ไม่ไม่ไม่เท่ากันนะคะถ้าเป็นค่ามิวนะคะคราวนี้ค่ามิวเนี่ยตรงจุดเนี้ยมันจะทับกันสนิทเลยก็คือมันมีค่าที่ค่าเฉลี่ยที่ค่ามิวเท่ากัน แต่นะแต่ส่วนเบี่ยงเบนของมันเนี่ยก็คือซิกมาเนี่ยมันไม่เท่ากัน มันก็เลยทำให้ข้อมูลเนี่ยกระจายออกมาไม่เท่ากันซิกมาหนึ่งซิกมาสองนะคะตัวนี้คือเรื่องของการกระจายของข้อมูล นะหรือเราอาจจะบอกว่าซิกมานะอาจจะไม่เท่ากัน และก็มิวก็อาจจะไม่เท่ากันก็ได้ซิกมาอ่ะมิวไม่เท่ากันซิกมาไม่เท่ากันเห็นไหมรูปร่างมันก็จะแตกต่างกันไปนะคะคราวนี้เรามาดูวิธีการใช้ นะ ตัวอย่างที่ เจ็ดจุดหนึ่ง นะเราพูดถึงการแจกแจงแบบปกตินะเราบอกแล้วว่านะตัวแปรที่เรามีอยู่ในโค้งปกติที่เราใช้เราจะใช้อยู่สองตัวคือมิวกับซิกมา ในที่นี้เรากำหนดให้มิวเท่ากับ สิบห้า และซิกมาเท่ากับ สอง ให้คำนวณหาพื้นที่ภายใต้โค้งปกติระหว่างนะ เอ็กซ์ หนึ่ง นะเท่ากับ สิบ ไปจนถึง เอ็กซ์ สอง เท่ากับ สี่สิบห้า นะเพราะฉะนั้นเราก็เลยกำหนดว่า เอ็กซ์ หนึ่ง เท่ากับ สิบ เอ็กซ์ สอง เท่ากับ สี่สิบห้า มันจะอยู่ส่วนไหนของภาพนะอยู่ส่วนไหนของภาพเมื่อเราวาดภาพโค้งปกติ แล้วเราก็วัดการกระจายของข้อมูลของ เอ็กซ์ หนึ่ง เนี่ยมันกระจายออกมา สิบนะแล้วก็ เอ็กซ์ สอง เนี่ยมันกระจายออกมา สี่สิบห้า พื้นที่ สี่สิบห้า ก็ต้องมากกว่าพื้นที่ สิบ อย่างนี้นะคะ โดยที่ค่าเฉลี่ยของมันเนี่ยเท่ากับ สิบห้า อันนี้โจทย์บอกไว้ อันนี้เราดูวิธีการสร้างพื้นที่นะคะว่าพื้นที่มันเท่ากับเท่าไหร่นะซึ่งภายใต้นี้จะมีค่า เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม อยู่หลายหลายค่าหลาย x นะหลาย x หรือเราจะใช้วิธีการคำนวณโดยใช้สูตรก็ได้ แต่ที่ผ่านมาเราบอกว่านะเราไปเวลาที่เราจะคำนวณเราใช้ตารางเปิดตารางก็ได้นะทีนี้มาดูตัวแบบการแจกแจงปกตินะแบบมาตรฐานนะ standard normal distribution นะซึ่งตัวแปรตรงนี้นะเส้นที่เราใช้ในการเรียกค่าของข้อมูลนั้นมันมันจะใช้ในการวัดนะการแจกแจงแบบมาตรฐานเนี่ยนะ standard normal นะ distribution นะมันก็จะเป็นผลของการแจกแจงความน่าจะเป็นของกลุ่มตัวอย่างนะของกลุ่มตัวอย่างนะซึ่งกลุ่มตัวอย่างเนี่ยนะจะสามารถนะตรวจสอบทดสอบได้ว่าค่าสถิติที่ได้จากกลุ่มตัวอย่าง มีโอกาสเข้าใกล้กับค่าประชากรเนี่ยมากน้อยเท่าไหร่คำว่าเข้าใกล้ค่าประชากรมากน้อยเท่าไหร่คือค่าพารามิเตอร์นะคะ ด้วยการคำนวณค่าความน่าจะเป็นของพื้นที่ เราก็จะใช้พื้นที่ในการคำนวณหาค่าความน่าจะเป็นโดยนะโดยที่เราจะใช้นะค่าที่เราใช้แทนพื้นที่นะเราจะเรียกมันว่าตัวตัว C ตัว Z score C score นี้นะโดยเงื่อนไขในการหาพื้นที่ใต้โค้งปกติเราบอกแล้วนะว่าพื้นที่มันประกอบด้วย เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม หลายหลายตัวรวมกันเรียกว่าฟังก์ชัน แต่ค่าของมันเนี่ยเราจะกำหนดว่าภายใต้พื้นที่ของค่าโค้งปกติตรงกลางของข้อมูลนั้น เราจะให้ค่าเฉลี่ยเป็นศูนย์นะเราปรับให้ค่าเฉลี่ยเป็นศูนย์นะคะ แล้วก็มีค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับหนึ่งเราก็จะได้สูตรที่ใช้ในการคำนวณในการหาพื้นที่โค้งปกติมาตรฐานนะซึ่งในกรณีที่เราหาเนี่ยเราก็จะหาจากค่าตัวแปรสุ่มนะซึ่งตัวแปรที่เราแจกแจงมานี้นะมันก็จะมีค่ามิวเท่ากับศูนย์ที่เราเราพูดไปตะกี้นี้ค่ามิวเท่ากับศูนย์แล้วก็ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับหนึ่งอย่างที่เราเห็นนะเราจึงจะสามารถใช้ค่าตรงนั้นในการเปิดตารางโค้งปกติได้ ทีนี้สูตรนะเราบอกว่า z ก็คือนะโค้งปกติเนี่ยมันก็จะเท่ากับ x ลบมิวหารด้วยซิกมา x นี่คือตัวแปรนะคะส่วนมิวกับซิกมามันถูกกำหนดไว้นะหรือเราจะใช้สูตร x ลบ x bar หารด้วยซิกมาก็ได้ นะแต่ประเด็นปัญหาก็คือ นะค่าความน่าจะเป็นที่เราจะใช้เนี่ยตัว z เนี่ยนะมันประกอบไปด้วยอะไรมั่งเราดูนะอันนี้ความหมายของข้อมูลนะ นะสูตรของค่า z ที่เรามีเราจะมีอยู่สองสูตรนะคะก็คือ x ลบมิวหารด้วยซิกมาซึ่งค่า z เนี่ยนะเราก็จะใช้แทนด้วยนะคะแนนมาตรฐานของค่า c นะค่า x นะค่า x เนี่ยเราจะได้จากโจทย์หรือจะได้จากคำถามคือค่าสังเกตที่ต้องการเปลี่ยนให้เป็นค่ามาตรฐาน z เป็นค่าสังเกตนะส่วนมิวเราก็แทนด้วยค่าเฉลี่ยนะค่าเฉลี่ยของข้อมูลนะค่าหรือค่ากลางของประชากร ส่วน x ก็คือค่าเฉลี่ยนะ x bar นะ x bar เนี่ยเป็น x ที่ที่เป็นคำถามของข้อมูลอยู่บ้างคือค่าเฉลี่ยหรือค่ากลางของสิ่งตัวอย่างนะสิ่งตัวอย่างซิกมาตัวเนี้ยเราก็ใช้แทนนะค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน ประเด็นปัญหาอีกตัวหนึ่งก็คือแต่เนื่องจากค่าเบี่ยงเบนนะค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของโค้งเนี่ยนะค่าโค้งที่ได้จากตัวอย่าง x นะค่าตัวอย่าง x เนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับนะซิกมาหารด้วย square root n นะอันนี้มันจะได้ค่าซิกมาหารด้วย square root n ดังนั้นเราก็เลยได้สูตรที่เราจะนำมาใช้ในการคำนวณใหม่ก็คือนะได้สูตรใหม่นะคะว่านะซิกมานะตัว c ตัวตัว c เนี่ยเท่า x ลบด้วยมิวหารด้วยนะซิกมา square root n นะซึ่งเราก็กำหนดค่านะ z คือคะแนนมาตรฐานนะค่า x นี่ก็คือค่าที่เราต้องการเปลี่ยนให้เป็นค่าคะแนนมาตรฐานส่วนมากก็จะใช้เป็นคำถามนะโจทย์จะให้ตัวนี้มาแล้วให้เรามาแทนค่าในตรงนี้แล้วก็จะได้คำตอบมาว่าส่วนเบี่ยงเบนมันมาตรฐานนั้นมันเปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่นะคะ นะถ้าผลที่ได้นะที่ได้มาเนี่ยมีมากกว่านะผลได้ตามมาก็คือ z จะเป็นตัวแปรที่มีการแจกแจงปกติเมื่อเราเข้าสูตรแล้วนะคะโดยเงื่อนไขของมันก็คือมีค่ามิวเท่ากับศูนย์แล้วก็ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ยเท่ากับหนึ่งนะคะอันนี้สูตรที่เราใช้ ทีนี้วิธีการที่เราจะไม่ต้องไปแทนสูตรยุ่งยากนะก็คือการหาพื้นที่ใต้โค้งปกติเนี่ยเราก็จะเปิดพื้นที่ที่เขามีการคำนวณไว้แล้วซึ่งลักษณะของโค้งปกตินะก็จะเป็นตัวแปรสุ่มที่มีการแจกแจงแบบปกติมาตรฐานย้ำนะคะค่าเฉลี่ยเป็นศูนย์ซิกมาเป็นหนึ่งนะแล้วก็มีค่า x bar เนี่ยเป็นค่านะเป็นค่าเฉลี่ยที่เป็นยุคค่ากลางนะเราก็เลยย้อนไปศึกษาว่าจากทฤษฎีการกำหนดนะเข้าศูนย์กลางเนี่ยเข้าสู่ส่วนกลางเนี่ยถ้าเราเอาค่ามิวนะค่า x bar ลบด้วย ด้วยค่ามิวมันจะมีคำตอบเท่ากับศูนย์คำว่า x bar นี่เป็นค่าเฉลี่ยของกลุ่มตัวอย่าง ตัวนี้คือประชากร ถ้าเราเอากลุ่มตัวอย่างตั้งค่าเฉลี่ยของกลุ่มตัวอย่างลบด้วยค่าเฉลี่ยของประชากร ผลลัพธ์จะมีค่าเท่ากับศูนย์นะซึ่งเท่ากับศูนย์นะซึ่งถ้ามันเท่ากับศูนย์ปั๊บเนี่ยแสดงว่าพื้นที่ค่า z เนี่ยมันจะกินพื้นที่ไปจนถึงนะบวกลบ infinity นะจะมีค่าเท่ากับบวกลบของ infinity เพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้ x ลบ mu นะ x ลบ mu เท่ากับศูนย์เนี่ยค่า z ที่เราคำนวณได้จะมีค่า z บวกลบถึง infinity นะคราวนี้ถ้า z มันมีปัญหาล่ะต่ำกว่านะบวกหรือสูงกว่าต่ำกว่าลบสามนะหรือสูงกว่าสาม infinity คือเราต้องย้อนกลับไปดูดูกราฟนะว่าเส้นโค้งปกติที่มันมีค่านะบวกลบหนึ่งบวกลบสองบวกลบสามนะคะ ถ้าปรากฏว่าค่า z มีค่าน้อยกว่า คือมันอยู่ต่ำลงไปอีก อันนี้ก็อยู่สูงขึ้นไปอีก แต่มันมีค่าน้อยมาก มันจะทำให้ค่า z เนี่ยนะคือพื้นที่จะอยู่ระหว่างลบสามบวกสามเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของการแจกแจงค่าเฉลี่ยของกลุ่มตัวอย่างที่มันกระจายอยู่รอบๆค่าของนะค่าเฉลี่ยประชากรนะดังนั้นพื้นที่ที่ต้องการแจกแจงก็จะตกอยู่ในช่วงระหว่างนะต่ำกว่าหรือสูงกว่านะอันนั้นเราเรียกว่าค่าวิกฤตนะเนี่ยเรามาดูอีกรอบหนึ่งนะคะนะถ้าเรามีค่า x เนี่ยนะจริงๆแล้วค่า x x หนึ่ง x สองเนี่ยเวลาที่เราวัดกระจายไป เราจะบอกว่าบวกลบหนึ่งนะลบหนึ่งบวกหนึ่งลบสองพื้นที่ห่างออกไปอีกนะลบสองบวกสองพื้นที่ห่างออกไปอีกลบสามบวกสามอันนี้ให้เราย้อนกลับไปศึกษาอีกครั้งหนึ่งนะคะได้อธิบายในส่วนของพื้นที่ที่มันอธิบายในเรื่องของพื้นที่บวกลบหนึ่งแล้วก็นะบวกลบซิกมาไปแล้วนะคะอันนี้พื้นที่นะคราวนี้ถ้าเผื่อว่ามีพื้นที่อยู่สองพื้นที่ที่เราคำนวณเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะมีว่าพื้นที่ที่เราคำนวณได้ตรงนี้กับตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่เรายอมรับ หมายถึงว่าถ้าตัวเลขที่เราคำนวณได้เนี่ยตกอยู่ในพื้นที่นี้เราจะยอมรับตั้งแต่ เอ็กซ์ หนึ่ง จนถึง เอ็กซ์ สอง แต่ถ้ามันตกอยู่นอกพื้นที่นี้นะก็คือพื้นที่ตรงนี้นะถ้ามันตกอยู่นอกพื้นที่ทางด้านซ้ายและด้านขวาเนี่ยเราก็จะปฏิเสธ เหตุผลในการยอมรับหรือปฏิเสธนะก็จะเป็นบทที่สิบนะคะที่เราจะยอมรับหรือปฏิเสธ ซึ่งเราก็จะพูดถึงเรื่องของสมมติฐานของตัวเลขนะอันนี้เราก็ติดตามไปในบทที่สิบนะคะ ทีนี้การใช้ตารางในเรื่องของการแจกแจงปกตินะเราได้กำหนดค่าในการหาค่า x นะค่า x เนี่ยคือสิ่งที่เราต้องเปิดตารางเลยแหละแล้วมิวและซิกมาก็จะถูกกำหนดไว้นะ ทีนี้ถ้าหากว่านะการเปลี่ยนแปลงนะในที่นี้ก็คือเปลี่ยนเราจะเปลี่ยนค่า x เนี่ยให้เป็นค่า z ได้มันก็จะมีขั้นตอนและวิธีการในการแปลงนะโดยการเขียนตัวเลขแล้วก็นะ assume ว่าเราจะแปลงอย่างไรนะแปลงค่า x เป็นค่า z ยังไง นะค่า x ถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าค่า x นะเป็นตัวแปรที่นะต่อเนื่องนะคะคือมันจะเริ่มต้นตั้งแต่ x หนึ่งนะแต่ก็ไม่ถึง x สองนะจะเป็นช่วงตรงนี้ถ้าสมมติว่าข้อมูลบอกว่า x นะอาจจะมากกว่าหนึ่งแต่น้อยกว่าสองเวลาที่เราเปิดตารางแล้วเนี่ยเราแปลงเป็นค่า z แล้วนะมุมนี้เราจะแปลงเป็นค่า z แทนนะวิธีการเขียนก็คือนะ x ก็คือเป็น z หนึ่งกับ z สองเหมือนกันแต่ตัวเนี้ยคำตอบตัวเนี้ย ตัวเนี้ยมาจากโจทย์นะคะโจทย์ที่กำหนดไว้แต่ตัวเนี้ยผลมันจะออกมาจากตาราง นะออกมาจากตาราง คราวนี้เมื่อเราเปิดตารางแล้วเราทราบค่า z แล้วเราก็จะคำนวณหาค่า x นะค่ามิวและค่าซิกมานะโดยที่เราจะใช้สูตรนะสูตรที่เราจะใช้นะก็คือ z นะลบด้วยเท่ากับ x ลบด้วยมิวหารด้วยซิกมา ก็จะมีข้อสังเกตบางประการนะในเรื่องของการหาโค้งปกติตรงนี้ นะข้อสังเกตข้อที่หนึ่งเนี่ยเนื่องจากความสมมาตรของเส้นโค้งปกติพื้นที่ภายใต้แต่ละครึ่งของเส้นโค้งจะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสองหรือจุดห้านะถ้าเราพูดถึงเส้นเส้นเส้นโค้งปกติระฆังคว่ำเนี่ยนะถ้าเราแบ่งครึ่งหนึ่งของมันปั๊บมันจะแบ่งเป็นซ้ายและขวาเนี่ยพื้นที่ทางด้านซ้ายกับทางด้านขวาณจุดที่มีค่าตัวเลขเท่ากันจะมีค่าเท่ากัน นะแต่เครื่องหมายมันจะแตกต่างกันแล้วเวลาที่เราเปิด ค่าในตารางก็เช่นเดียวกันนะคะอันนี้คือคุณสมบัตินะอีกตัวหนึ่ง ข้อที่สามการคำนวณหาพื้นที่ใต้โค้งปกตินะก็คือมันจะประกอบไปด้วยฟังก์ชัน x นะซึ่งฟังก์ชัน x ค่า x น่ะจะอยู่ระหว่างจุดใดๆนะคือระหว่างจุดมันจะมีอยู่สองช่วงที่อยู่บนแกน x นะก็พูดถึงค่าความน่าจะเป็นของมันอยู่ระหว่างนะ x หนึ่งและ x สอง นะคราวนี้เราก็มาหาพื้นที่ของ x หนึ่งและ x สองนะ x หนึ่งและ x สอง เวลาที่เราเขียนถ้าเราเจอแบบนี้นะถ้าถามว่ามันเป็นข้อมูลแบบชนิดต่อเนื่องหรือไม่ต่อเนื่องเราก็ตอบเลยว่าเป็นชนิดต่อเนื่องนะ x มากกว่าหนึ่งหรือน้อยกว่าสองอย่างนี้นะคะเวลาที่เราอ่านตะกี้เราพูดถึงเส้นโค้งอันนี้เราเรียกว่าโค้งของการแจกแจงแบบปกตินะถ้าเราพูดถึงตามคุณสมบัติตะกี้ที่เราอ่านมาเนี่ยนะมันจะแบ่งครึ่งหนึ่งออกเป็นแบ่งแบบค่ามิวเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะส่วนละจุดห้าด้านนี้ก็จุดห้าเหมือนกันนะก็คือแบ่งค่า x เนี่ยออกเป็นนะคะเอ่อเป็นด้านจุดห้านะด้านละจุดห้าแล้วด้านนี้เราเรียกว่าด้านซ้าย ด้านนี้เราเรียกว่าด้านขวานะซึ่งในบางครั้งเนี่ยซ้ายและขวาเนี่ยพื้นที่ที่เรามองตรงนี้อาจจะไม่เท่ากันในการหาช่วง แต่พื้นที่จากครึ่งหนึ่งตรงนี้และมาครึ่งหนึ่งตรงนี้จะเท่ากันเสมอก็คือเท่ากับจุดห้าหรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะภายใต้เส้นโค้งเนี่ยจะประกอบไปด้วยเส้น x หลายๆตัวค่า x หลายๆตัว เมื่อเรานำมารวมกันเราเรียกว่าฟังก์ชันนะเราก็เขียนว่าฟังก์ชันนะอันนี้ค่ามิวสมมติว่าเรากำหนดให้มิว นะเท่ากับ สิบห้านะสมมติว่าค่ามิวที่อยู่ตรงกลางเท่ากับ สิบห้านะโดยที่ค่า x หนึ่ง ค่า x สอง โจทย์กำหนดให้เราก็มาดูนะจากตัวอย่างตรงนี้แล้วเราก็จะนำมาแปลง x หนึ่ง กับ x สอง เนี่ยเราจะนำมาแปลงเรามาเขียนค่านะเพียงแค่ค่านะ probability ที่เราใส่เนี่ยนะก็อย่างที่อธิบายมาแล้วคือตัวนี้ต้องเปิดตารางมาก่อนนะจึงจะนำค่าตรงนี้มาใส่แล้วก็ไปแปลความหมายของของค่าของเขาอีกทีหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นจากรอบที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะพูดถึงค่า standard normal นะอยู่ตลอดเวลาว่ามันเป็นอะไรเส้นโค้งปกตินะทวนอีกนิดนึงนะคะค่ามิวต้องเท่ากับศูนย์ค่าซิกมาเท่ากับหนึ่งเราจึงจะเปิดตาราง standard ตรงนี้ได้นะคะในกรณีทั่วไปถ้ามีข้อมูลที่เราใช้เนี่ยตัวแปร x มีค่าเฉลี่ยมิวนะมันมีค่าเฉลี่ยเท่ากับมิวแล้วก็นะค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับซิกมานะแต่ถ้าเราจะใช้ในรูปแบบของตารางนะก็คือเราต้องกำหนดให้มิวเนี่ยเท่ากับศูนย์และซิกมาเท่ากับหนึ่งแต่ถ้าเราไม่กำหนดแบบนี้เราต้องใช้สูตรในการคำนวณนะใช้สูตรในการคำนวณ นะสูตรตรงนี้อันนี้คือคือสูตรในการคำนวณหมายถึงคำนวณหาค่า z นะซึ่งซึ่งมันอยู่ในตารางนี้นะมันอยู่ในตารางนี้เนี่ยค่า z นะที่จะออกมาในแต่พื้นที่ตรงนี้นะพื้นที่ x เนี่ยแล้วก็แปลงให้มันเป็นค่า z ออกมานะคะค่าตัว c นะค่าตัว c สูตรที่ใช้ นะ z หรือ c เท่ากับ x ลบด้วยมิวหารด้วยซิกมาเนี่ยในค่าตัว c นะจะเป็นค่าสมมาตรนะซึ่งก็จะมีค่าบวกลบเราจะใช้ตารางเดียวกันนะเพียงแต่แค่ว่ามันแบ่งเป็นด้านซ้ายกับด้านขวาเท่านั้นด้านซ้ายมีค่าเป็นลบด้านขวามีค่าเป็นบวก สมมติว่านะในตัวอย่างนะคะสมมติว่าเราจะให้ กำหนดค่า x การหาพื้นที่จุดสองจุดบนแกน x นะก็คือแกน x ยาวๆเนี่ย นะของตัวแปร x ซึ่งมีค่าอยู่ระหว่าง เอ็กซ์ หนึ่ง และ เอ็กซ์ สอง นะ ก็เลยกำหนดว่า เอ็กซ์ หนึ่ง เนี่ยเป็น ห้า นะ เอ็กซ์ สอง เป็น สิบ นะ อยู่ระหว่าง ห้า กับ สิบ นะ แล้วเราก็สร้างรูปนะ สร้างรูปขึ้นมา ก็คือค่ามิวเท่ากับ สิบห้า เป็นค่าที่อยู่ตรงกลาง แล้วเราก็วัดค่า x ออกมาเท่ากับ ห้า แล้วก็วัดค่า x ออกมาเท่ากับ สิบ อันนี้เป็นพื้นที่ของค่า x แต่ถ้าเราจะแปลงค่า x เนี่ยนะให้เป็นค่านะ c ค่า z ในอีกครั้งหนึ่งนะ เราก็นำค่าตรงเนี้ยมาแทนค่าตัวเนี้ยจากโจทย์นะ เขียน เขียนจากโจทย์ว่า x มีค่ามากกว่า เอ็กซ์ หนึ่ง แต่น้อยกว่า เอ็กซ์ สอง นะ ส่วน ห้า เนี่ยคือตัวแปรที่เราแทนเข้าไปว่า เอ็กซ์ หนึ่ง เราให้มันเท่ากับ ห้า เอ็กซ์ สอง เท่ากับ สิบ นะ พอเราแทนค่าเสร็จแล้ว เราก็อ่ะพอเราทราบค่าแล้วเราก็เอามาแทนค่าใน z เท่ากับ x ลบมิวหารด้วยซิกมานะ ซึ่ง x หนึ่ง เท่ากับ ห้า นะ x สอง เท่ากับ สิบ นะคะ ตัวเลขตัวนี้นะ เราใช้สูตรเดียวกันเลยนะ ใช้สูตรเดียวกันเลยเพียงแต่แค่เราเปลี่ยนที่ x ตรงนี้เท่านั้นเองนะ แล้วเราก็สามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์นะได้หลายๆด้านนะ ทีนี้ตัวอย่างนะ ตัวอย่างที่ เจ็ดจุดสาม นะ เราอ่านนะ ถ้านะรายได้นะของนารินีเนี่ยคือ หนึ่งร้อยสิบ บาท โดยมีค่าเฉลี่ยแล้วก็ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ ห้าสิบ นะ เท่ากับ ห้าสิบ นะ และ สิบ นะ ค่า ค่า มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ ห้าสิบ แล้วก็ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ สิบ ตามลำดับนะคะ ส่วนจินดามีรายได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะ โดยมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ แปดสิบ แล้วก็ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ ยี่สิบ นะ เมื่อเราอ่านโจทย์แล้วเนี่ย เราใส่สัญลักษณ์เลยว่าตัวนี้ต้องเป็นมิวนะ ตัวนี้ต้องเป็นซิกมานะ มิวนะ ซิกมานะ x นะ x หนึ่ง นะ x สอง นะ พอเราใส่นะค่าตัวแปรนะเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็ไปเอาสูตรมาใส่แทนค่าสูตรนะ สูตรตะกี้เราว่าไงนะ นะ สูตรนะคะ x ลบมิวหารด้วยซิกมานะ ทั้งสองตัว พอเราได้พื้นที่แล้วเราก็ไปเปิดตารางนะ ไปเปิดตารางพื้นที่ เราก็จะได้นะข้อมูลนะ เราก็จะได้ข้อมูลนะที่เราต้องการนะคะ ค่ะ ต่อกันอีกสักนิดนึงนะคะ ตัวอย่างที่ เจ็ดจุดสี่ ค่ะ ค่าอาหารกลางวันของนักศึกษาในมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา กำหนดให้ x เป็นตัวแปรที่มีการแจกแจงปกติ มีค่ามิวเท่ากับ ห้าสิบ แล้วก็ค่าซิกมาเท่ากับ สิบ คำนวณหาความน่าจะเป็นของการจ่ายค่าอาหารกลางวันของนักศึกษาจะอยู่ระหว่าง สี่สิบถึงหกสิบ บาท นะเราให้ x หนึ่งเป็น สี่สิบ x สอง เป็น หกสิบ เราก็จะแทนค่าในสูตรนะคะ z เท่ากับ x หารลบด้วยมิวหารด้วยซิกมานะเพราะเราก็แทนค่าเหมือนกันเลยสองตัวนะห้าสิบกับหนึ่งสิบแล้วก็สี่สิบคือ x หนึ่งตัวนี้หกสิบก็คือ x สอง สี่สิบลบห้าสิบนะก็คือติดลบสิบหารสิบก็ติดลบหนึ่ง หกสิบลบห้าสิบก็คือสิบหารสิบก็คือหนึ่งแล้วเราก็ไปเปิดตารางอันนี้คือค่าที่เราเปิดได้จากตารางนะคะ การดูค่าจากตารางของค่า z เนี่ยนะคะเราสังเกตดูนะคะค่า z จะเริ่มแต่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ตำแหน่งที่สองนะของจุดศูนย์เนี่ยจะอยู่ตรงเนี้ย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์สอง ศูนย์จุดศูนย์สาม ศูนย์จุดศูนย์สี่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ไปจนกระทั่ง ศูนย์จุดศูนย์เก้า นะต่อจากนั้น ศูนย์จุดศูนย์เก้า ก็จะต้องเป็น ศูนย์จุดสิบ ไงจุดสิบก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ มันก็จะไล่เรียงมาจนถึง